สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระหล่อมาแนะนำครับ ที่เห็นนี้เป็นพระสีวลีครับ หล่อจากโลหะ มีแท่นตั้งเป็นไม้ ได้มาจากบ้านเก่าๆเลยนะครับเนี่ยฮะหล่อโลหะ หล่อโบราณดี สูงไม่รวมฐานนะครับ ประมาณสามนิ้วกว่าๆนะครับ ตีซะสามนิ้ว ข้างหน้านี่เจ้าของเดิมบอกติดปฐวีธาตุหลวงปู่คำพันธ์วัดพระธาตุมหาชัยนะครับ ทำเป็นกาวติดยึดติด สวยดีนะครับ ท่านใดสนใจก็เออติดต่อตามคำอธิบาย แอดไลน์เบอร์โทร ตามที่ขึ้นหน้าจอตอนแรก นี่ฮะ เนี่ยหล่อโบราณเก่าๆ คุณลุงแกอายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้แล้วครับ เนี่ยฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อตามคำอธิบายนะครับ หรือแอดไลน์เบอร์โทร รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ